ฝักลิ้นฟ้าครับ ฝักเพกา ฝักบ่าลิดไม้ครับ นี่จะมาคั่วกิ๋นครับผม ย่างก่อนครับ ย่างให้ไหม้ครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับผม ไปแช่น้ำจะออกง่ายนะครับ เปลือกมัน ประมาณนี้นะครับ ออกง่ายครับผม นี่นะครับ ที่เราล้างเรียบร้อยนะครับผม ฝักเพกา ฝักลิ้นฟ้า หรือบ้านผมเรียกฝักบ่าลิดไม้นะครับ เดี๋ยวมาหั่นกันเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดูขั้นตอนกันต่อเลยครับผม มาดูเครื่องกันเลยครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับผม ผมชอบแบบนี้ครับ ก็มีข่าครับผม กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง เกลือครับ แล้วก็กะปิครับ เดี๋ยวมาใส่ทีหลัง มาตำเครื่องกันเลยครับ กะปินะครับ
ตำต่อเลยครับ สูตรใครก็สูตรใครครับผม แล้วแต่ความชอบครับ วันนี้ผมจะใส่หมูสามชั้นนะครับ
น้ำมัน เครื่องแกงที่เราตำไว้ครับ หมูครับ สามชั้น ใส่หมูเลย ฝักเพกาเราใส่เลย ใส่หมูเยอะๆ ครับ อร่อยอยู่แล้วครับผม น้ำนิดหน่อยครับ น้ำปลาร้าครับ นิดหน่อยครับ ชูรสครับ รสดี เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตักใส่จานแล้วไปชิมกันเลย อันนี้นึ่งหอยครับ แม่บ้านเขาอยากกิน เดี๋ยวไปชิมกันเลยครับ เรียบร้อยครับหน้าตามันเป็นไงบ้างครับผม น่าทานน่ากินไหมครับ เดี๋ยวมาชิมให้ดูครับ นี่ครับผม ผักเพกานี่เป็นสมุนไพรด้วยครับมีสรรพคุณ ชะลอความแก่นะครับแล้วก็ ต่อต้านอนุมูลอิสระครับผม อีกสักคำนึงครับ ยังไงชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ มากินข้าวกันไปคนแพร่ครับผม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ้าวไอ้ถึงเปิดมาไม่เอาไอ้นี่เข้าบ้านเหรอเนี่ย
หนัวบอหนัวบอ ดูหน้าตาครับพี่น้อง
ยิ่งกว่ามะละอีก
ผมไงเนี่ย
พ่อปลาลิ้นฟ้าครับ
อ๋อ
อันนี้หอยนึ่งหอยนึ่ง
อยากรู้ต้องลอง
ไอ้เนี่ยไอ้ตังจะขึ้นแล้วเว้ย
แต่ก็กินดีอยู่ อืม
เซฟ
ตังขึ้นเลยตัง ขึ้นเลย ฮะ
แซ่บหลาย
จะขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยมันดมอยู่ มันดมคนเดียวอยู่เนี่ยจะขึ้น
แกล้ง
นัวบอนัวบอ